สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้า เช่นเคยนะครับสามคู่ชูชื่นวิเคราะห์ฟุตบอลแบบจัดเต็มทางแฟนเพจอย่างนี้รวมไปถึงกลุ่มและแอดที่ขึ้นอยู่หน้าจอก็แอดกันไปได้เลยนะครับวันนี้ค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับไปดูกันเลยนะหกโมงเย็นครับลีกเอิงฝรั่งเศสเปิดฤดูกาลใหม่แล้วนะครับโมนาโกพบกับแรงส์นะครับโมนาโกได้อุ่นเครื่องมาสี่นัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับส่วนแรงส์เนี่ยอุ่นเครื่องห้านัดชนะสองแพ้สาม head to head คู่นี้เท่ากันเลยนะชนะฝั่งละหนึ่งครับและเสมอไปสามเกมจากห้านัดล่าสุดที่พบกันโดยตรงนะครับดูโมนาโกวันนี้แนวรับใช้เชมเมอร์สันครับตรงกลางกองกลางตัวเก๋าเลยครับเชสฟาเบกาสนะครับและศูนย์หน้าที่ซีซั่นก่อนเนี่ยเป็นดาวซันโวนะวิซามเบนเยแดนะครับส่วนแรงส์วันนี้ใช้กิสแลงโคนันครับวารองเบริชาและอาเบอร์เซเนลี่คู่นี้โมนาโกบังคับชนะครับสกอร์อะไรก็ได้แฟนๆเฮได้เลยนะแต่ถ้าเสมอพังทั้งแถบซึ่งจะดำดูแล้ววันนี้โมนาโกเล่นในบ้านด้วยน่าจะทำได้ดีกว่าแรงส์นะครับทีเด็ดในเกมรุกในเกมรับเนี่ยเยอะกว่าและนิโก้โควัชที่เพิ่งเข้ามาคุมทีมก็ดูน่าจะ มีแท็กติกที่เหมาะสมกับโมนาโกในวันนี้กับการเก็บสามแต้มเพราะนั้นวันนี้มองเจ้าถิ่นครับโมนาโกครับ สี่ทุ่มตรงครับลีกเอิงฝรั่งเศสเหมือนกันนะครับนีสครับพบกับลองนะนีสห้าเกมหลังสุดที่อุ่นเครื่องมาเนี่ยชนะสามแพ้สองนะครับส่วนลองชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สอง head to head ลองดีกว่าเล็กๆนะครับห้าเกมล่าสุดเนี่ยที่พบกันเนี่ยลองชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้นีสไปหนึ่งเกมนะครับตัวผู้เล่นครับนีสวันนี้แนวรับใช้ตัวเก่าอย่างดันเต้ครับตรงกลางเป็นหมอกการชนายเดแลงครับอดีตเด็กของยูไนเต็ดนะและศูนย์หน้าทีมชาติเดนมาร์กครับแคสเปอร์ดอลเบิร์กนะครับส่วนลองครับวันนี้มีซากาเรียดิยาโลกาเอลกากูต้าแล้วก็ฟอริองโซโตกานะครับวันนี้นีสเล่นในบ้านเสมอไหลสุดหนึ่งข้างแต่ถ้าชนะสกอร์ใดก็ตามนี่เฮลั่นลั่นซึ่งดูแล้วพวกเขาดูดีกว่าทีมจากลีกเดอร์ที่เพิ่งเลื่อนชั้นมาอย่างลองนะครับดูแล้ววันนี้นีสหนึ่งประตูน่าจะพอเบียดไหวมองเจ้าถิ่นกันแล้วกันนะครับนีสครับ ปิดท้ายสี่ทุ่มครึ่งครับสกอตติชพรีเมียร์ลีกนะครับอันดับเจ็ดเซนต์จอห์นสโตนพบรองจ่าฝูงอย่างฮิเบอร์เนียนนะครับเซนต์จอห์นสโตนชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สองครับหลังจากเปิด restart มาเนี่ยนะส่วนฮิเบอร์เนียนครับชนะสามเสมอหนึ่งนะครับ head to head ห้าเกมล่าสุดที่พบกันครับฮิเบอร์เนียนดีกว่าเล็กๆครับชนะสองเสมอสองและแพ้เซนต์จอห์นสโตนไปหนึ่งนัดนะครับตัวผู้เล่นครับเซนต์จอห์นสโตนวันนี้ใช้คาลัมบูธครับเลียมเครกและไมเคิลโอฮาโลแรนนะครับส่วนฮิเบอร์เนียนมีพอลแฮนลอนครับมาดินบอยและเควินนิสเบตนะครับคู่นี้ฮิเบอร์เนียนบุกมาบังคับชนะ สกอร์อะไรก็ตามนี่แฟนๆหัวเราะเอิกอาร์กเลยนะครับแต่ถ้าเสมอนี่ตัวชาครึ่งซีกซึ่งดูแล้วพวกเขาดีกว่าเซนต์จอห์นสโตนเจ้าถิ่นชัดเจนนะครับวันนี้แค่หนึ่งประตูพวกเขาน่าจะพอทำได้มองทีมเยือนครับ ฮิเบอร์เนียนครับสรุปสามทีมจะทำความเป้าคือวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ โมนาโกนีสและฮิเบอร์เนียนนะครับฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มแรดหน้าจอแอดไปได้เลยนะวันนี้เจ๊ดำคลำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ